สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีที่ฝรั่งเศสนะคะ วันนี้ก็มาปั่นจักรยานทุกคนเป็น ที่ปั่นจักรยานแถวหมู่บ้านที่ค่อยอาศัยอยู่เนาะก็พาทุกคนมาดูไร่สาลีของคนฝรั่งเศสนะเขาปลูกสาลีเป็นหลายเฮกตาร์เลยเนาะที่ หมู่บ้านที่ค่อยอาศัยอยู่นะ อ่าสองเดือนที่แล้วนี่ค่อยพาทุกคนมาดูก็เป็นต้นเล็กๆเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วนะ เห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะหาที่จอดจักรยานก่อน เขาปลูกต้นสาลีที่ฝรั่งเศสส่วนมากเขาก็เอาไป เป็นนั่น แป้งสาลีนะคะทุกคนส่วนมากเนาะถ้าเขาปลูกเยอะแบบนี้นะแล้วก็เขาไม่ค่อยอัน ปลูกกินสดๆเหมือนบ้านเรานะแบบไปต้มกินนะไม่ก็มีบ้างแต่ส่วนมากเขาจะทำเป็นอัน แป้งนะทุกคนทำเป็นแป้งข้าวเจ้าไม่ใช่เหมือนแป้งข้าวเจ้านะทุกคนแต่ที่นี่เป็นแป้งสาลีเนาะ เบิ่งดิน แตกเหิบเหมือนบ้านเราเลยแต่ว่ามัน ซุ่มๆน้ำนะทุกคนดินนี่นะเห็นไหม มันจะซุ่มๆเหนียวๆเนาะเพราะว่าฝนเพิ่งตกนะ อันนี้ก็เป็นไร่สาลี เรียกไร่ไม่ได้นะทุกคนเนาะมันหลายเฮกตาร์นะ อ่า อ่าสองเดือนที่แล้วค่อยมาค่อยถ่ายต้นสาลีอยู่ด้านนั้นทุกคนเนาะอ่าที่มีบ้านชาวนานะแล้วก็มีไร่นานะอยู่ด้านนั้นแต่ว่าวันนี้ค่อยมาถ่ายอยู่ด้านนี้ให้ดู เห็นไหมยังไม่ หมากมันยังไม่มาเลยทุกคนเดี๋ยวอีกประมาณค่อยคิดว่าอีกประมาณเดือนครึ่งครึ่งสองเดือนเนาะมันก็จะมีหมากมันมา บางต้นก็ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่ เห็นไหม ไร่สาลี เขาปลูกแบบนี้เขาไม่ได้ให้คนมาเกี่ยวนะทุกคนแล้วเขาก็มีรถเนาะหลังจากที่ว่ามันสุกแล้วเขาก็มีรถมาเกี่ยวเอาสาลีไปเนาะก็มีรถแทรกเตอร์ใหญ่มาแล้ว เพราะว่าถ้าใหญ่กว้างแบบนี้ถ้าใช้แรง ใหญ่ขนาดนี้ถ้าใช้แรงงานคนค่อยคิดว่าหนึ่งเดือนก็ไม่เสร็จเนาะ <laughs> แต่เขาใช้รถอ่าแทรกเตอร์นะทุกคนในการเกี่ยว หน่วยสาลีนะก็กินเวลาหนึ่งวันสองวันสามวันก็เสร็จนะทุกคน เห็นไหม แต่ไม่รู้ทำไมเขา เก็บที่ว่างๆนี่ไว้เนาะเขาปลูกแต่ด้านนั้น บางครั้งก็มีหมูป่านะถ้าถ้าเป็นตอนกลางคืนนะทุกคนหมูป่ามันก็ออกมากินนะ มากิน พืชผักของชาวนา เซลฟี่กับบรรยากาศ ลองปั่นไปดูด้านนี้เนาะทุกคนเนาะ ถนนเส้นนี้ค่อยยังไม่เคยมานะส่วนมากค่อยจะไปด้านโน้นเนาะ ถนนเส้นนี้มันค่อนข้างว่าขรุขระทุกคนส่วนมากก็จะเป็นแค่รถชาวนาเนาะรถไถรถอะไรเข้ามานะ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเขาก็ไม่ไม่ได้มาทางด้านนี้ ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนเนาะ ไหมที่ดินเขากว้างกว้าง <laughs> กว้างใหญ่มาก กว้างใหญ่ไพศาล ต้นสาลีเขียวสอุ่ม ถ้ามันสุกมันก็จะเป็นสีอ่าเป็นสีแบบอ่า ออกเทาๆนะทุกคนเป็นสีขาวๆเนาะนั่นแหละ อันนี้มันยังไม่สุกมันยังไม่มาเลย อ้ามีบ้านประชาชนอยู่ด้านในนี้ ไม่รู้ว่าไปได้ไหม บรรยากาศเหมือนบ้านเราไหม <laughs> ถ้าใครอยู่บ้านนอกฝรั่งเศสก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนก็เป็น ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนบ้านเราเลยเนาะที่ฝรั่งเศสมันก็มีโซนตัวเมืองแล้วก็มีโซนกสิกรรมแบบนี้แหละ ค่อยคิดว่านี่น่าจะไปไม่ได้น่าจะเป็น บ้านของชาวนาเนาะน่าจะเป็นเจ้าของเขา อันค่อยคิดว่าด้านนี้น่าจะเป็นบ้านของอันประชาชนเนาะบ้านของเจ้าของที่นะทุกคนนั่นแหละค่อยก็ไม่กล้าเข้าไป เขาติดป้ายห้ามบุกรุกนะทุกคนเราต้องได้เคารพเนาะ พื้นที่ส่วนตัวเราก็เข้าไม่ได้แต่ถ้าเป็น ไร่นา แต่ถ้าเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้เราก็ปั่นได้ทุกคน ตอนนี้ค่อยก็จะเข้าไปในเมืองเนาะค่อยมาแวะดูต้นสาลีแล้วก็จะเข้าไปเที่ยวตัวเมืองทุกคนนั่งรถไฟไปเที่ยวตัวเมืองอีกเนาะ อาทิตย์นี้ไม่ได้เออ เดี๋ยว หาที่คุยกันก่อน อ่า พอดีอาทิตย์นี้ค่อยไม่ได้ทำงานไร่องุ่นนะคะทุกคนค่อยก็ไปเที่ยวเต็มที่เนาะลูกสาวก็ไปโรงเรียน อีเมก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ทุกคนหายากหายาก ปกติเดือนที่แล้วนี้กับเดือนนี้ค่อยทำงานเกือบทุกวันนะทุกคน แต่ว่าอาทิตย์นี้ไม่รู้ไม่รู้ทำไมหัวหน้าเขาบอกว่าหยุดงานก่อนนะ เอาล่ะทุกคนก็ไม่ได้ไปทำงานน่าจะเริ่มทำงานอาทิตย์หน้าหรือว่างานน่าจะหมดแล้วก็ยังไม่รู้ ค่อยไม่ค่อยรู้อะไร ส่วนมากถ้าเขามีงานเขาก็จะติดต่อมานะทุกคนเนาะ เราก็ไปตามนั้น อันนี้ก็ ทาง ทางจะไปตัวเมืองทุกคนมันก็เป็นทางดินแบบนี้แหละเห็นไหม <coughs> อันหมู่บ้านที่นี่มันอยู่บนภูเขานะทุกคนบ้านของค่อยมันก็อยู่กลางภูเขาเนาะแล้วก็ตัวเมืองมันก็จะอยู่ล่างภูเขานะทุกคน แบบเขตบ้านนอกเนาะเขาจะมีระดับ แต่ละแต่ละที่แต่ละที่ก็ต่างกัน วันนี้ไม่ได้ไปทางนี้ทุกคนเพราะว่าเขามีการซ่อมแปลงถนนเนาะค่อยก็ไม่อยากไปนะ กลัวมันกีดขวางเขานะค่อยก็จะไปทางตัวเมืองนะ นี่ก็เป็น ที่ปั่นจักรยานของหมู่บ้านเนาะอันนี้ก็เป็นถนนใหญ่ เห็นไหม ช่วงนี้ก็มีพนักงานเขามาซ่อมแซมถนนมาตัดหญ้าอะไรเนาะช่วงหน้าร้อนนะมันก็จะมีเสียงนะทุกคนเห็นไหม เสียงสนั่นหวั่นไหว ในนี้ก็เป็นป่าช้านะ แต่ค่อยเคยถ่ายให้ดูแล้วทุกคนเนาะ ป่าช้าของหมู่บ้าน หมู่บ้านที่ค่อยอยู่เป็นเป็นเขตนอกเมือง แต่ว่าก็เป็นเมืองใหญ่นะทุกคน มีป่าช้าสามสี่ที่นะ แล้วก็มีที่ท่องเที่ยวด้วยเนาะ เป็นเมืองไม่ใหญ่ไม่เล็กปานกลาง วันนี้ก็จะนั่งรถไฟไปเที่ยวเหมือนเดิม วันนี้ก็จะนั่งรถไฟเข้าไปเที่ยวตัวเมืองเหมือนเดิมทุกคน รถไฟ นี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ เพื่อนที่เพื่อนค่อยอาศัยอยู่ ค่อยจะไปยัง นี่ก็เป็นทางหลวง ที่ปั่นจักรยานหมดแล้ว แล้วก็ปั่นทางเดียวกับทางหลวงก็ได้ทุกคน ก็ได้ระมัดระวังเอาเนาะ เป็นพนักงาน